รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับวันนี้นะครับทางร้าน Mega Moto จัดให้เลยนะครับสำหรับคอคนรักเบนซ์นะฮะบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ สามร้อย เอส อี แอล นะครับ Long Wheelbase นะครับตัวยาวปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับสมญานามปาวานนะครับไม่ใช่ปาวานธรรมดานะครับคันนี้ต้องปาวาน เอาละครับท่านผู้ชมสภาพสวยแค่ไหนพร้อมใช้ขนาดไหนรับรองถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนเรามาดูสภาพกันเลยครับ ไม่รอช้าครับท่านผู้ชมเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับ ทรงรถสวยๆนะครับดูสีซะก่อนนะครับเงาฉ่ำนะครับฟ้าใสหัวใจชื่นบานนะครับทรงรถแบบนี้นะครับนั่งแล้วดูหรูหรามากๆนะครับเบาะ
ฟ้าที่ไหนเราตาบอดสีมันสีน้ำเงิน
ฮะ
สีน้ำเงิน
เออใกล้เคียงฟ้ากับน้ำเงินฟ้าก็อ่อนลงมาหน่อยแหมถ้าน้ำเงินก็ต้องเข้มกว่านี้สิถูกไหมเอาละครับใครได้นั่งนะครับดูดีมีระดับนะครับเหมาะกับท่านผู้บริหารนักธุรกิจนะครับนัดกินข้าวที่โอเรนเตนอะไรอย่างนี้นะครับตามสบายเลยนะครับบอกเลยนะครับรถสมบูรณ์อย่างนี้นะครับทางร้านขายไวมากๆถ้าไม่เชื่อไปย้อนดูประวัติได้เลย รถคันนี้นะครับสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับถามว่าตำหนิมีบ้างไหมนะครับมีบ้างนะครับตามอายุตามการใช้งานนะครับแต่ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพเลยนะครับที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมดูนี่ซะก่อนนะครับ ยี่สิบพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับใช้งานกันยาวๆปีหน้านะครับออกเลยครับคุ้มค่านะครับโอนเข้าไปเลยครับขนส่งคันนี้ขับเข้าไปเลยครับโอนไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวนนะครับและสีแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยดีไหมถ้าไม่พอใจนะฮะ ที่สำคัญนะครับออปชั่นคันนี้ครบๆแน่นอนนะครับผมจะ test ทุกระบบให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะฮะ มาดูด้านบั้นท้ายกันเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับสิ่งเดียวสำหรับคันนี้นะครับที่ไม่ให้นะครับก็คือเลขทะเบียนนี้นะครับเจ้าของเก่าเขาไม่ให้มานะครับเขาสลับออกเรียบร้อยแล้วนะครับภายในมันเป็นยังไง สัมผัสเบาๆนะฮะยกเบาๆนะครับไม่ต้องถามแล้วนะครับว่าติดแก๊สหรือเปล่านะครับโอ้โหถังใหญ่ขนาดนี้นะครับเดินทางไกลสบายๆแน่นอนนะครับถ้าเติมเต็มถังนะครับบอกเลยนะครับแก๊สหัวฉีดถังอย่างดีนะครับจากแมกเนตนะครับยี่ห้อนี้ได้มาตรฐานนะครับหลายตังค์แน่นอนนะครับเอาละครับสำหรับออปชั่นตระกูล S นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับร้าน Mega Moto นะครับระบบดูดก็ขอเริ่มจากท้ายดูดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ กรึบ ย้ำไปแล้วนะครับว่าขาดไม่ได้นะครับสำหรับระบบดูดนะฮะเน้นมากๆเลยต่อกันที่ประตูดูดนะครับทั้งสี่บานนะครับ
น่ะ
บานต่อไป และบานสุดท้ายครับ สวยครบจบสมบูรณ์ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะครับแห้งๆนะครับ สามพัน ซีซี นะครับเดินทางไกลได้เลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองแล้วนะครับติดตั้งแก๊สหัวฉีดถังอย่างดีจากแมกเนตมาแล้วเนี่ยพร้อมเดินทางทั้งครอบครัวนะครับ ก่อนจะดูภายในนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับขอเริ่มจากแผงประตูนะครับเป็นไงครับเดิมๆนะครับทีมลายไม้สวยๆนะครับปุ่มปรับเบาะครบๆนะฮะเอาละครับขอเทสความสมบูรณ์ของระบบกระจกหน่อยนะฮะ เป็นไงครับกระจกเป็นกระจกสองชั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ลงนะครับขึ้นอีกทีนะฮะ แล้วก็ลงนะฮะเอาครับต่อไปเป็นกระจกมองข้างนะฮะ อืม เอาละครับมาดูภายในได้แล้วฮะ ดูเบาะครับหนังเดิมๆนะครับโอ้โหไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับพร้อมใช้อย่างนี้นะครับสมบูรณ์แล้วเหรอต้องสมบูรณ์สิเทสระบบไฟฟ้าหน่อยเดินหน้าเอาถอยหลังก่อนอีกเดินหน้าเดินหน้าเลย พนักพิง หัวหมอนครับ อ่า มาต่อที่คอนโซลครับท่านผู้ชมนี่ครับดูแผงแอร์ครับ เป็นไงครับไม่มีหักนะครับคอนโซลสวยๆแบบนี้นะครับทีมลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหไม่มีเยิ้มนี่ครับเอามือลูบลูบปื๊ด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 เลยนะครับ
ตำหนิมีบ้างนะครับแผงแอร์นิดหน่อยตรงนี้นะครับ
มีมีมีตรงนี้ อืม แต่ก็ยังปรับได้ไหม
อ่า
อ่าเอาละครับวิทยุนะครับจาก Pioneer นะครับโอ้โหเรียกได้ว่านั่งกันสบายๆนะครับมีเพลงเพราะๆฟังนะครับ มาดูด้านคนขับกันต่อครับแน่นอนครับแผงประตูนะครับชมให้เต็มตาเลยครับเดิมๆนะครับทีมลายไม้ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลอกนะครับอ้าวมาดูความสมบูรณ์ของกระจกกัน กระจกสองชั้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับเอาขึ้นนะครับ เอาลงครับผม อ่าครับต่อไปกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ เป็นไงสมบูรณ์ มาต่อที่เบาะคนขับเลยนะครับจุดที่นั่งบ่อยที่สุดแน่นอนครับของรถครับคือเบาะคนขับนะครับก็นี่ครับดูครับหนังเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับไหนระบบ <coughs> ระบบไฟฟ้าเป็นยังไง อ่า เอ็นลง หัวหมอน อืมลื่นๆสมบูรณ์นะครับ มาต่อที่พวงมาลัยครับท่านผู้ชมพวงมาลัยนะครับเป็นระบบแอร์แบ็กนะครับโอ้โหพร้อมใช้นะครับดูคอนโซลเรือนไมล์ซะก่อนนะครับใสๆนะครับไม่มีเหลืองไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับเรือนนี่ครับคอนโซลก็ลื่นๆเช่นกันนะครับสวยครบจบสมบูรณ์ครับผม ด้านบนนะครับระบบไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแต่งหน้านะครับสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ อือหือเป็นไง ด้านที่นั่งผู้โดยสารนะครับเช่นเคยครับเริ่มจากแผงประตูนะครับเป็นไงครับดูให้เต็มตานะครับสวยๆแบบนี้นะครับทีมลายไม้นะครับมีหักมีแตกมีร่อนไหมดูซะไม่มีนะครับเอี่ยมๆนะครับเก๊ะครับอืมดูไฟครับติดอยู่นะฮะ เอาละครับดูความสมบูรณ์ของกระจกไฟฟ้าดีกว่านะฮะ อ่าลื่นๆครับ เอาขึ้นนะครับ อืม ด้านนี้ก็เช่นกันครับผม ดูครับไฟติดนะฮะกล้องเห็นไหมเก๊ะนะครับอ่า ผมจะกระจกลงนะครับ อืม ระบบไฟฟ้าไม่ได้มีเท่านี้นะครับ โชว์ม่านหลังหน่อยนะฮะ โชว์ม่านหลังไฟฟ้าหน่อยนะครับ อืม ยังครับยังไม่จบนะครับกับระบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ด้านที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ดูซะปรับตรงนี้นะครับ นี่เอาขึ้นนะฮะ เอาลงครับผม หัวหมอนนะครับ อืม
อ่ากดหัวหมอนด้านนู้น
อ่าครับ ด้านนี้ก็ได้ครับผม เอาลงนะครับ เอาขึ้นครับผม หัวหมอนลงไป เอาขึ้นมา เรื่องความเย็นนะครับ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ กับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะครับ สบายนั่งกันสบายสบายเย็นๆ โอ้โหเดินทางไปเลย ขับให้ด้วยนะ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมกับระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับ ระบบไฟแต่งหน้านะครับ ของผู้โดยที่นั่งผู้โดยสารนะครับ น่านี่ครับดูนะ สมบูรณ์มากๆครับ อีกหนึ่งออปชันนะครับที่ขาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ระบบเสาถอยนะครับ ขึ้นลงปกติเลยนะครับ ทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาผมมาขับเองนะฮะปกตินะครับ โอ้โห นั่งรถหรูๆนี่ ผมต้องเป็นคนนั่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้นะฮะบอกเลยครับท่านผู้ชม สามร้อย เอส อี แอล นะครับ โอ้โห ขับนะครับ ไม่ต้องเป็นคนนั่งก็ได้นะครับ เป็นคนขับนะครับ นั่งสบายขับสบายมากๆนะครับ ช่วงล่างนิ่มๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ผมขับด้วยความมั่นใจเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ คุณตากล้องครับ ร้อนไหมฮะ
ร้อนครับ
อ่ะ เอาม่านขึ้นหน่อย แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไม่ชินเลยขับไปดูปุ่มไป กลัวแล้ว อ่า คุณตากล้องครับ ปรับเบาะไฟฟ้าปรับเอาเองนะครับ วันนี้ขับอยู่ครับ ปรับให้ไม่ได้นะฮะ
เบาะไฟฟ้า
อ่า ดูซัก
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่โหเทสยังไงวะเดี๋ยวนะอ่ะ
มันจะเป็นที่พิงหลังกับหัวหมอนครับ
นี่
ปรับขึ้นปรับลงนะครับนะครับ
อ่า แล้วก็หัวหมอน อ่า พอดีไม่ถนัดครับอยู่กันสองคน
นั่นนะดิ
ได้แค่นี้ละเออ
เฮ้ยโหอย่าพูดคำว่าได้แค่นี้ เราต้องทำให้ได้ดีกว่านี้โธ่
มาจับกล้องดิมือมาจับกล้องดิ
มานี่มามามานี่มา ได้ปะ
อ่า
<laughs> จะดีอ่ะ
ไม่ต้อง เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
โอ้โห บอกเลยสมบูรณ์ เหยียบเลยดีกว่า โอ้โห
เบาๆนะครับเบาๆ
เอาระบบเบรกด้วยไหมล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องข้างหลังเขาตามหลังอยู่
ห่างเยอะ ห่างเยอะ เชื่อผมดิ นี่ไง ยังไงก็ต้องเบรกอยู่ดีพอมาถึงตรงนี้นะครับ บอกเลยครับท่านผู้ชม เป็นคนนั่งก็ได้นะครับ เป็นคนขับก็ดีนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ดูหรูหรานะครับ นั่งแล้วดูแพงดูอลังนะฮะ จะเปิดราคาเท่าไหร่นั้นนะครับ รอติดตามช่วงอีกช่วงเดียวนิดเดียวนะฮะ ยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้าปาวานนะครับ สุดหรูคันนี้นะครับ สามร้อย SEL Long Wheelbase ได้ตัวยาวอีกไม่ธรรมดาเลยนะครับ อย่างที่ตอนต้นผมบอกนะครับว่าสมญานามปาวานวันนี้นะครับจัดให้เลยครับในราคาสุดคุ้มนะครับที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับหรือตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ